รัสเซียเกินดุลการค้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะเช้าวันนี้สื่ออาร์ทีรายงานค่ะว่าการส่งออกของประเทศนะคะเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแม้ว่ารัสเซียเองนะคะจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาครบปีกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าเฉพาะค้าขายน้ำมันกับจีนเนี่ยนะคะก็แตะสู่ระดับ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาทีรายงานนะคะว่ายอดเกินดุลการค้าต่างประเทศของรัสเซียเพิ่มสูงขึ้นในปีที่แล้วโดยได้แรงหนุนจากการส่งออกที่เพิ่มขึ้นค่ะก็เป็นข้อมูลจาก Federal Customs Service เผยแพร่ออกมาเมื่อวันจันทร์นะคะจากข้อมูลของหน่วยงานดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะการส่งออกทั้งหมดในปี หกห้า อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสี่ นะคะขณะที่การนำเข้าลดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเป็น สองร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะส่งผลให้เกินดุลการค้าของประเทศแตะที่ระดับ สามร้อยสามสิบสองจุดสามแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หกสี่ ค่ะจีนเองก็มีการค้าเป็นเครื่องมือนะคะส่วนรัสเซียก็มีพลังงานเป็นเครื่องมือเช่นเดียวกันค่ะแค่รัสเซียย้ายลูกค้าจากตลาดยุโรปมาอยู่เอเชียนะคะจีนกับอินเดียแล้วก็ตะวันออกกลางค่ะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยมีน้ำมันคุณภาพดีนะคะน้ำมันดิบเนี่ยแหละค่ะยังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะคะนอกจากพลังงานแล้วค่ะรัสเซียก็ยังมีการค้าด้านอาหารด้านผลิตภัณฑ์ทางเกษตรนะคะโลหะปุ๋ยโลหะมีค่าทองคำต่างๆแล้วก็หินต่างๆนะคะรัสเซียก็ขายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็การค้าระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะก็จะก้าวสู่ระดับ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ด้วยล่ะค่ะรัสเซียเองยังมองโอกาสด้วยนะคะการที่แบรนด์ตะวันตกเนี่ยถอยออกไปนะคะทำให้รัสเซียเนี่ยมีตลาดของรัสเซียเองที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับรัสเซียนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะทางด้านการเงินนะคะรัสเซียเองก็ผลักดันสกุลเงินท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นรูเบิลของรัสเซียเองหรือว่าหยวนของจีนแล้วก็รูปีของอินเดียด้วยล่ะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจของรัสเซียในเวลานี้ล่ะค่ะ